누가 뭐라 해도 난 나야. 난 그냥 내가 되고 싶어.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องมิมินอีกแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่ในเกม The Sims Mobile วู้ฮู้วันนี้นะคะมินก็จะมา ทำ quest ลูกโตนั่นเองนะคะ ก็มีคนถามว่า เมื่อไรลูกจะโต ลูกจะโตตอนไหนนะคะ วันนี้เราก็จะมา ทำ เวอร์ชันในการอธิบายให้ฟังแล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าจะแบบว่า ให้เล่นด้วยดูด้วยน่าจะคงจะไม่เข้าใจแน่เลย เพราะว่ามินก็ ต้องทำคลิปยาวนะคะ ก็เลยแบบว่ามาอธิบายให้ฟังเลยนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องมี เลเวลถึงประมาณ 12 ก่อนนะคะ เพื่อที่จะ ให้ลูกโตได้นะคะ ต้องให้อยู่ในเลเวลที่ 12 ก่อนนะคะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ก็คือเราจะต้องทำ quest ที่มันขึ้นรูปเหมือนคนจับมือเด็กนะคะ ข้างบน ของเปเด็กเลยนะคะ เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ quest หนึ่งน่าจะมีวันหนึ่งนะคะ หรือไม่เพื่อนๆมี quest 2 อันมีวันหนึ่ง อันนี้มินก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าของมินมันมีแค่ quest เดียวนะคะ ต่อวันหนึ่งนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็มินพักมาประมาณเกือบ 10 วันแล้วนะคะ น่าจะประมาณ 8 วัน เกือบๆแล้วนะคะทุกคน ก็ เราก็จะมาลองดูนะคะ ว่าถ้าเราไม่ได้ทำเคสทุกๆวัน ลูกของเราจะโตหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ ก็ อันดับต่อไปนะคะ เราก็จะเข้าไปดูลูกนะคะ โอเคค่ะ เราก็กลับมาที่บ้านแล้วนะคะ เราก็ทำ quest จับมือเหมือนเดิมนะคะ มินขอเรียกว่า quest หมีแล้วกันนะคะทุกคน โอเค เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้นะคะ ก็มิ้นขอแนะนำนิดนึงนะคะทุกคน ก็ถ้าเราอยาก ทำแบบว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างแบบมิ้นนะคะ ก็เข้ามาทำ quest จับมือ ทำ quest หมีนะคะ3 ครั้งนะคะ ให้ quest หมีมีดาวประมาณ 3 ดาวก่อนนะคะ แล้วเราก็ถ้าว่างตอนไหนเราก็ค่อยมาเช็คดูอีกทีนะคะทุกคน ทุกคนก็อย่าลืมให้ตัวซิมทำงานด้วยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมา เร่ง speed เรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนดูว่า วันนี้นะคะ ลูกจะโตหรือเปล่านะคะ ที่หลังจากที่เราไม่ได้เล่นนาน แล้วก็ยังไม่ได้ทำเคสแบบว่า เยอะนะคะ เราจะมาดูว่าเราพักไปประมาณ 8 วัน ลูกเราจะโตหรือเปล่า มาดูกันจ้า โอเคค่ะ เราก็ให้ตัวซิมทำงานไปนะคะ ก็นี่เลยจ้า วันนี้นะคะ ก็พอเราทำ quest ที่แล้วไปนะคะ เราก็เล่นไปในเกมเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นเรามิ้นก็มาดูอีกทีก็ลูกโตแล้วจ้า ก็จะมีรูปเค้กอย่างนี้เลยนะทุกคน แล้วก็จะกดลงไปเลยจ้า โอเคค่ะ กดลงไปเลยจ้า หลังจากนั้นก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ มิกกี้ได้ทำการเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะจืบ โอเคค่ะ โตเป็นหนุ่มรอเฉย มิวก็บอกว่า เออ ที่รักจ๋า ที่รักมิวจ๋า เราลูกเราหล่อขนาดนี้เลยเหรอ ก็ มิวบอกว่าที่รักครับหล่อเหมือนได้หล่อได้แม่ไงอะไรแบบนี้ ว่ากันไปนะจ๊ะ อันนี้นะคะทุกคนก็เป็นการอธิบายคร่าวๆนะคะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจหรือว่า ตรงไหนนะคะ ถ้ามิ้นตอบได้มิ้นก็จะตอบให้นะคะ ก็ต้องขอบคุณที่แบบว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แบบว่ามาดูคลิป The Sim ของมิ้นนะคะ ทั้งๆที่แบบว่ามิ้นไม่คิดว่ายอดวิวจะแบบเยอะขนาดนี้ แต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติชมนะคะ ทุกคนก็สามารถบอกมิ้นได้ว่าถ้ามิ้นผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ ก็ จะเป็นอะไรก็อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมได้เลยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย